สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้ครับมารีวิวเจ้านี่เลยครับ นี่คณะปฏิวัติ 04 ครับ นี่ล็อตดีมทอยนะ Betty นั่นเองครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยนะครับครับก็กล่องนี้มีอยู่ 5 ชิ้นนะครับผมโมเดลไป 3 ครับ แล้วก็เสา 1 ฐาน 1 ครับ เริ่มกันที่ตัวโมเดลกันก่อนนะครับ Betty นี่ สูบ บุหรี่ด้วยนะครับ โอ้โห รายละเอียดเป็นไง มีการสกรีนนะครับ โลโก้นะครับ นี่ สวยนะครับดูหน้า มีความ เซ็กซี่ด้วยนะครับผม นี่เป็นไง ลักษณะท่าทางนะครับ ดีเลย ตาปั๊มเขาจะอยู่ตรง หมวกนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะขอประกอบนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวธงของเขานะครับ แล้วก็จะมีหมุดใต้ธงเนี่ยเป็นทองระวังหายนะครับ อันนี้ เขาก็จะมีตัวเกาะด้วยนะเพื่อน เดี๋ยวจะลอง ใส่ให้ดูนะครับ ก็ อาจจะใส่ยากหน่อยก็คือแบบรูดเข้ามาผ่านมือของ Betty ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนี่อย่างนี้ครับ ดันเข้าล็อกเรียบร้อยนะครับ นี่ แล้วก็เอาตัวหมุดนะครับมาใส่ ชึบนะครับ เรียบร้อยครับวันนี้ระวังหายนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันหลุดง่ายต้องใส่ให้มันถูกล็อก อุ้ย นั่นไง ก็มาเรียบร้อยครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะมีความเท่มากขึ้นแบบเก่าๆ เห็นไหม เสร็จปุ๊บไปดูเสากันบ้างครับ เสาโหค่อนข้างยาวนะครับตัวนี้ ก็จะเขียนคำว่า D-Dog อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย D-Dog นะครับ แล้วก็ตัวฐานนะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปประกอบกันครับ นี่ก็จะมีรูตรงนี้นะครับ ให้เอา เสามาใส่ครับ แล้วก็เอาไปแปะที่ฐานครับ นี่ ง่ายๆครับ ไม่ต้อง กังวลมาก ชึบเรียบร้อยมันก็จะแน่นของมันนะครับ หมุนมาให้มันเข้าที่ครับ เรียบร้อยครับ ไปดูเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ